สองพันยี่สิบสาม ปีที่มีชีวิตใหม่ พระเจ้าได้อวยพรพวกเราให้ได้พบกับสิ่งใหม่ๆ เพื่อนใหม่ ที่ให้เราได้รู้จักกัน ใช้เวลาร่วมกัน กลุ่มใหม่ ซึ่งปีนี้เรามีกลุ่มแบ่งกันตามวัย ไม่ว่าจะเป็น
ทีปะ
กลุ่มเด็ก กลุ่มอนุชน ยังโปร สตรี กลุ่มบุรุษ และพี่น้องจากศูนย์ประกาศคริสเตียนบ้านหมอ ในแต่ละกลุ่มก็จะมีความสัมพันธ์ที่ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น และกิจกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมช่วงบ่ายสัปดาห์ที่สอง ที่จะสานสัมพันธ์ให้เราแต่ละคนได้รู้จักกันมากขึ้น
จริงจังมากมีคนนั่งซื้อมันสุดยอดเลย
กิจกรรมการสอนรูปแบบออนไลน์ที่ทำให้พี่น้องได้เรียนรู้ความจริงของพระเจ้าและเป็นสาวกที่เข้มแข็งขององค์พระเยซูคริสต์ กิจกรรมวันศุกร์อธิษฐานที่จะมีในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ที่สองของทุกเดือนที่เราจะรวมกันอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า มีบทเพลงใหม่จากทีมนมัสการด้วยกันสองเพลง มีครอบครัวใหม่โดยพระคุณของพระเจ้าทั้งหมดสองครอบครัว และได้ร่วมใจเป็นพรในการแจกของขวัญหนึ่งร้อยคริสตจักรจากศูนย์พันธกิจคริสเตียนบ้านหมอ และการเริ่มต้นเข้ามามีส่วนในการแสดงในงานคริสต์มาสที่ผ่านมา ซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นการแสดงครั้งแรกของเด็กๆหลายคน
บ้านเราเป็นยังไงบ้าง ก็ดีอยู่จ้า แปลกยังไง ปกติไม่เคยได้ทอง
ในปีนี้เรามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายในชีวิตของพวกเรา โดยพระคุณของพระเจ้านำพวกเรามาถึงจนสิ้นปีนี้ โดยการที่พระองค์เองได้ประทานชีวิตใหม่ให้กับเราทั้งหลาย เราจึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ให้เป็นเหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นในทุกๆวัน ดังนั้นเองเราจึงมีชีวิตใหม่ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าตลอดไปในปีข้างหน้า แล้วพบกันใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ชีวิตที่ถวายพระเกียรติ